จะเป็นยังไงเมื่อจู่ๆทุกคนเพิ่งมารู้ว่าคุณพ่อสุดเชยใช้ชีวิตตาม planner มาตลอด แท้จริงแล้วคือมือลอบสังหารระดับพระกาฬ สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังแอคชั่น Comedy เรื่อง The Family Plan หนังปี สองพันยี่สิบสาม นำแสดงโดยมาร์ควอลเบิร์ก มิเชลโมนาแฮน ฟานครอสบี้ และโซอีมาร์กาเร็ตโคเรตี หนังเริ่มต้นที่เซลล์ขายรถชื่อแดนกำลังกล่อมลูกค้าให้ซื้อรถสุดหรู ซึ่งพอขายได้หัวหน้าก็ชมยกใหญ่ เลยจะมอบรางวัลเซลล์ดีเด่นประจำเดือนให้ แต่พอเขารู้จะต้องถ่ายรูปก็ปฏิเสธก่อนจะขอตัวกลับบ้าน ด้านแดนเขามีนิสัยเรียบง่าย ใช้ชีวิตตาม planner มีลูกสามคนและเป็นที่รักของเพื่อนบ้าน ส่วนที่รีบกลับเพราะเป็นวันครบรอบที่เขาและภรรยาชื่อเจสสิก้าเจอกันครั้งแรกซึ่งเจสก็ฟ้องว่านีน่าลูกสาวคนโตอยากจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยเดียวกับแฟนหนุ่ม ส่วนคลายลูกชายคนรองก็จะขอไปบ้านเพื่อน เนื่องจากแดนไม่ให้เล่นเกม แดนเลยว่านีน่าเลี้ยงลูกชายคนเล็กแทนคลาย เพราะตัวเองกับเจสจะไปฉลองกันในคืนนี้ นีน่ารู้อย่างนั้นเลยเซ็งมาก ด้านคลาย แท้จริงแล้วเขามา stream เกม Valorant ในชื่อคิวบอยที่บ้านเพื่อนต่างหากส่วนแดนกับเจสก็ไปเล่น Twisted Cyclone ด้วยกัน ซึ่งเธอก็เริ่มเบื่อนิดหน่อย เพราะมาเล่นทุกวันครบรอบเป็นเวลา สิบแปด ปี พร้อมแซวนิสัยชอบทำอะไรเดิมๆของเขา เพราะบางครั้งเธอก็อยากไปเที่ยวโดยไม่ต้องเตรียมตัวอะไร เขาเลยอ้างว่าต้องเลี้ยงดูลูกๆ หลังเล่นเสร็จก็มีกลุ่มวัยรุ่นแอบถ่ายรูปพวกเขาตอนจูบกัน แดนที่เห็นเลยขอให้ลบ แต่พวกมันก็กวน แถมยังโพสต์ลงโซเชียลอีกทำให้เขาโมโห เจสเลยชวนกลับบ้านเพราะไม่อยากมีเรื่อง ซึ่งเขาก็ยอมกลับ แม้จะโดนพวกมันนำน้ำมาราดหัวก็ตาม ระหว่างทางเจสเลยพยายามปลอบเขา แต่เขาก็ยังไม่หายโกรธอยู่ดี รุ่งขึ้นขณะเจสไปออกกำลังกายก็ได้รู้จักเพื่อนใหม่ชื่อเควนทำธุรกิจท่องเที่ยว แวะมาเมืองนี้เพื่อเจอแฟนเก่า ซึ่งพอคุยกันถูกคอ เธอก็เล่าเรื่องแดนให้ฟัง ว่าเขาเป็นสามีที่ดี ติดบ้าน พอใจที่ได้อยู่เมืองเล็กๆ ต่างจากเธอที่อยากออกไปดูโลกกว้างบ้าง เควนรู้อย่างนั้นเลยทิ้งนามบัตรไว้ให้ เผื่อเธอจะกล่อมแดนให้ยอมไปเที่ยวได้ ส่วนแดนขณะมาซื้อของก็พบชายคนหนึ่งเข้ามาทำร้าย เขาเลยต้องสู้ไปด้วยกระเตงลูกไปด้วย ซึ่งสุดท้ายก็จัดการมันลงได้ ด้านแดนเขารีบขับรถกลับมาที่บ้าน จากนั้นก็ไปหยิบอาวุธกับเงินสด แล้วโทรไปหาเพื่อนเก่าเลยได้รู้ แต่ก่อนแดนเคยเป็นมือลอบสังหาร กบดานจากการไล่ล่าของแม่คาฟี่มา สิบแปด ปี ก่อนความแตก เพราะโดนโพสต์รูปลงโซเชียล และก็ยังไม่ได้บอกความจริงเรื่องนี้กับเจสด้วย ส่วนที่โทรหาเพื่อนเก่าก็เพื่อวานให้ช่วยทำพาสปอร์ตปลอมสำหรับเขากับคนในครอบครัวโดยนัดเจอกันที่เวกัสเมื่อแดนเก็บข้าวของเสร็จก็ไปหานีน่าที่โรงเรียนเลยได้รู้เธอลาออกจากกองบกข่าวแล้วแต่เขาก็ไม่มีเวลาเจอบ่นเพราะต้องไปตามใครที่ชมรมหมากรุก เธอที่เห็นพ่อรีบเลยบอกใครอยู่บ้านเพื่อนซึ่งพอเจอกันจึงได้รู้เขาแอบมา stream เกมด้านแดนเขามาหาเจสและโกหกว่าจะไปเที่ยวเวกัสกันทำให้เจสแปลกใจเพราะปกติเขาไม่เคยเซอร์ไพรส์อะไรมาก่อนส่วนแดนพอรู้ว่าถูกติดตามก็อ้างนู่นอ้างนี่รวมถึงเร่งเจสตัดสินใจโดยอ้างว่ากลัวรถติดเธอจึงต้องรีบตอบตกลง เมื่อแดนเห็นรถคันสีดำมาจอดตรงทางออกก็แกล้งถอยกลับซึ่งพอคลาดกันเขาก็ขับรถไปอีกทางโดยอ้างกับทุกคนว่าจะไปทางลัด แต่พอเห็นพวกมันยังขับตามมาติดๆก็บอกทุกคนว่าจะต้องแวะที่ทำงานเพื่อตรวจเช็คสภาพรถนิดหน่อยเมื่อมาถึงที่ทำงานแดนก็ใช้ลิฟต์ยกรถเพื่อหลบพวกที่ตามมาซึ่งพอหาเครื่องติดตามเจอก็แกะจากนั้นก็ไปหาเพื่อนเซลล์อีกคนแล้วยุให้ไปลองรถบนทางด่วนโดยไม่ลืมแอบติดเครื่องติดตามไว้บนรถเพื่อนด้วยดังนั้นพอพวกที่ตามมาเห็นสัญญาณรถมุ่งหน้าไปยังทางด่วนก็รีบขับตามไปด้านแดนพอขับรถมาได้สักพักแล้วเห็นเจสโพสต์ว่ามาเที่ยวก็รีบห้ามเพราะกลัวพวกแมคคาฟี่ตามเจอแต่พอเห็นว่าห้ามไม่ได้ก็ขอมือถือของทุกคนจากนั้นก็ปาทิ้งทำให้ทุกคนตกใจมากส่วนเขาก็อ้างที่ทำก็เพื่อให้เราสนิทสนมกันพร้อมยกตัวอย่างที่ใครกับนีน่าเริ่มหันมาคุยกันแล้วแต่จริงๆทั้งคู่กำลังทะเลาะกันอยู่ต่างหากต่อมาแดนที่ไม่รู้ทางไปเวกัสเลยมาขอแผนที่จากเจ้าหน้าที่ทางหลวงทำให้เจ้าหน้าที่งุนงงและก็บ่ายเบี่ยงที่จะช่วยเพราะสมัยนี้เขาใช้แอปในมือถือกันหมดแล้วแต่พอโดนแดนยัดเงินเจ้าหน้าที่ก็รีบเร่งทำให้ตามคำขอส่วนแมคคาฟี่เมื่อมาที่บ้านของแดนแล้วไม่เจอใครก็โมโหเลยสั่งระดมพลตามล่าแดนพลบค่ำแดนก็จะแวะพักแต่พอเห็นแฟนคลับมาขอคลายถ่ายรูปและคงโพสต์ลงโซเชียลก็กลัวพวกแมคคาฟี่ตามเจอเลยบอกว่าห้องพักเต็มแล้วก็ออกเดินทางกันต่อทว่าพอขับออกมาได้สักพักก็พบมีรถมอเตอร์ไซค์ตามมาสามคันเขาที่เห็นเจสกับลูกๆหลับเลยเร่งเสียงเพลงกล่อมให้ดังขึ้นจากนั้นก็จัดการกับพวกที่ตามมาซึ่งก็ทุลักทุเลนิดหน่อยเพราะต้องขับไม่ให้ทุกคนตื่นเลยเกือบพลาดท่าดีที่คว้าขวดนมแล้วฉี่ใส่หน้าพวกมันจนจัดการทั้งหมดลงได้ก่อนที่เจสจะตื่นพอดี รุ่งเช้าเมื่อทุกคนตื่นขึ้นมาก็พบมาถึงไอโอวาแล้วนีนาเลยขอแวะไปหาแฟนหนุ่มที่มหาวิทยาลัยซึ่งแดนก็อนุญาตเพราะอยากให้พวกแมคคาฟีสับสนและหลงทางโดยอ้างกับเจสว่าจะได้มีโอกาสคุยกับนีน่ามากขึ้น เมื่อเจสได้เห็นกิจกรรมต่างๆในรั้วมหาลัยก็นึกถึงชีวิตในวัยเรียนยิ่งได้เห็นกีฬาค้ำถ่อก็คิดถ้าตอนนั้นไม่บาดเจ็บเธอคงเป็นนักทศกรีฑาไม่ใช่นักกายภาพบำบัดเหมือนอย่างปัจจุบัน เขาเลยบอกเขารักเธอไม่ว่าจะเป็นอะไร เธอเลยแซวกลับเธอก็รักเขาที่มาเที่ยวโดยไม่มี plan เหมือนกันขณะเดินดูกิจกรรมจู่ๆก็มีคนพุ่งมาเล่นงานแดนเขาเลยหลอกล่อมันไปอีกห้องเพื่อทุกคนจะได้ไม่สงสัย หลังแดนจัดการมาลงได้ก็ตามมาสมทบกับทุกคนแล้วก็พบนีน่าไม่อยู่เพราะขอไปทักทายแฟนหนุ่มเมื่อนีน่าได้เจอแฟนหนุ่มก็พบเขานอกใจเธอทำให้เธอเจ็บใจและเสียใจมากส่วนแดนทีแรกก็จะเข้าไปปลอบแต่พอเห็นลูกเจ็บใจก็บอกวิธีการกดจุดบนร่างกายเพื่อสร้างความเจ็บปวดให้แทนและภาพก็ตัดไปที่นีน่ากลับไปหาแฟนหนุ่มอีกครั้งซึ่งพอมันเปิดประตูเธอก็กดจุดใส่มันและด่ารวมถึงถ่ายรูปมันที่อยู่ในสภาพร้องโอดโอยทำให้เจสที่เห็นนีน่ากลับมายิ้มได้สงสัยแดนสอนอะไรลูกระหว่างทางขณะนีน่าขับรถแทนแดนแล้วเห็นแม่กับน้องๆหลับก็บอกเขาเธอจะกลับไปทำข่าวเหมือนเดิมเขาเลยยินดีด้วยและพร้อมสนับสนุนเนื่องจากเป็นแฟนตัวยงอ่านทุกข่าวที่เธอเขียนทำให้เธอรู้สึกดีแล้วทั้งคู่ก็เข้าใจกันในที่สุดเมื่อใกล้ถึงเวกัสแดนก็แอบโทรนัดเพื่อนเก่าให้เจอกันหกโมงเย็นวันนี้ที่บาร์แล้วขณะรอทานข้าวก็พบคลายมาก่อนคนอื่นแดนเลยได้โอกาสถามทำไมไม่บอกเรื่อง stream เกมคลายเลยตอบเพราะกลัวพ่อห้ามและเขาก็ชื่นชอบที่ได้เล่นมีคนดูชื่นชมตอนเป็นคิวบอยไม่ใช่ไม่มีตัวตนเหมือนตอนไปโรงเรียนแดนเลยบอกก็แค่อยากให้ลูกมีเพื่อนหรือเข้าสังคมบ้างและกลัวที่สุดคือทางกองทัพคัดเกมเมอร์ไปทำงานคลายที่เห็นพ่อยังไม่เข้าใจเลยชวนไปเล่น laser tag โดยมีเงื่อนไขถ้าเขาชนะจะได้เล่นเกมต่อแดนเลยบอกงั้นถ้าพ่อชนะจะต้องมาขว้างเบสบอลด้วยกันหกเดือนแล้วพอเห็นเขาจะปฏิเสธก็แซะไหนว่าเก่งนักเก่งหนาสุดท้ายเลยตกลงกันตามนั้น เมื่อเริ่มเล่นคลายก็พาท่าให้แดนง่ายๆเลยแก้ไขสถานการณ์จนตีตื้นขึ้นมาจนแดนบ่นอย่างน้อยก็ไม่ต้องตรวจ ดี เอ็น เอ ว่าลูกใครเพราะเก่งเหมือนตัวเองแต่สุดท้ายด้วยที่เก๋าเกมกว่าแดนเลยเอาชนะไปได้คลายเลยโมโหที่แพ้ทว่าแดนกลับชมที่เขาปรับตัวไวและก็รู้สึกสนุกมากที่ได้เล่นด้วยกันสุดท้ายเลยปรับความเข้าใจกันได้ในที่สุดครับในเวลานี้ทุกคนต่างเข้าใจซึ่งกันและกันเลยร้องเพลงร่วมกันอย่างมีความสุขยิ่งได้เห็นห้องพักสุดหรูหราก็ตื่นตาตื่นใจส่วนแดนก็ขอตัวออกไปรับพาสปอร์ตกับเพื่อนเก่าซึ่งพอโดนเพื่อนถามได้บอกความจริงกับเจสหรือยังก็ตอบจะบอกตอนมื้อเย็นเพื่อนเลยแนะนำให้ไปกินอาหารญี่ปุ่นเพราะบนโต๊ะไม่มีมีดเมื่อแดนจะพาเจสไปดินเนอร์ก็สั่งให้ลูกๆอยู่บนห้องโดยไม่ทันสังเกตเห็นพวกแมคคาฟี่พบเขาเข้าให้แล้วด้านลูกๆเมื่อเห็นแดนออกไปก็แอบไปเที่ยวข้างนอกแล้วใครก็ชวนนีน่าไปที่สนามกีฬาอีสปอร์ตส่วนแดนเขาพยายามจะบอกความจริงกับเจสแต่ก็พูดอ้อมไปอ้อมมาสุดท้ายเจสเลยไม่เข้าใจสักที ด้านคลายพอทุกคนรู้เขาคือคิวบอยก็ชวนให้ลงแข่งเพราะนักกีฬาในทีมคนหนึ่งอยากจะอยู่จีบนีน่าต่อส่วนแดนพอติดต่อหาลูกๆไม่ได้ก็ขึ้นมาดูบนห้องด้วยความเป็นห่วง ซึ่งพอรู้จากเจสว่าลูกๆยังอยู่ในห้องนอนก็เบาใจ ทันใดนั้นเขาก็ถูกลอบโจมตีแถมมันยังนำเจสมาขู่เขาเลยทำทีเป็นยอมแล้วก็ใช้จังหวะที่มันเผลอเล่นงานมันด้วยมีดทำให้เจสถึงกับสติแตกแต่พอตั้งสติได้แล้วรู้ลูกๆไม่อยู่ก็เดาลูกๆคงอยู่ที่สนามกีฬาอีสปอร์ตเป็นแน่ด้านแดนเขาพยายามอธิบายให้เจสฟังแต่หล่อนก็ยังไม่อยากฟังตอนนี้เพราะเป็นห่วงลูกๆส่วนคลายพอปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้ก็ชนะการแข่งในที่สุดซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่แดนและเจสมาถึงพอดี เมื่ออยู่กันพร้อมหน้าแดนก็บอกกำลังโดนอดีตเพื่อนร่วมงานไล่ล่าและเคยเป็นมือสังหารเมื่อก่อนทำให้ลูกๆขำแต่พอโดนไล่ล่าจริงๆก็ขำไม่ออกหลังแดนพาทุกคนมากบดานยังที่พักแห่งใหม่ก็เล่าให้ทุกคนฟังว่าเข้ากองทัพตอนอายุสิบแปดและด้วยฝีมือดีเลยได้อยู่หน่วยพิเศษแมคคาฟีอดีตเจ้าหน้าที่ เอส เอ เอส ที่มาเห็นแววเลยฝึกเขาและนำเข้าโปรแกรมพิเศษคือเป็นมือสังหารแต่พอเขารู้ว่าสิ่งที่ทำมันแย่ก็ถอนตัวเลยถูกไล่ล่าทำให้ทุกคนที่รู้เรื่องตกใจมาก เมื่อเจได้ฟังก็เดาที่แดนชอบทำตัวลับๆล่อๆไม่ชอบถ่ายรูปไม่ค่อยออกไปไหนเพราะกลัวโดนไล่ล่าซึ่งเขาก็ยอมรับจากนั้นก็นำพาสปอร์ตมาให้ทุกคนเพื่อหนีแต่ลูกๆก็ไม่ต้องการเจสที่โกรธจัดเลยบ่นเขาเพราะโกหกมาตลอดสิบแปดปีเขาเลยอ้างที่ทำไปก็เพื่อความปลอดภัยของทุกคนเธอเลยโกรธยิ่งกว่าเดิมเพราะเขาไม่ไว้ใจเธออีกอย่างก็คิดว่าเขาใช้เธอกับลูกๆปกปิดตัวตนของเขาด้วยสุดท้ายเลยตัดสินใจจะพาลูกๆหนีไปตอนเช้าเพราะต่อให้อยู่กับเขาก็ใช่ว่าจะปลอดภัยรุ่งเช้าเจสก็พาลูกๆไปสนามบินเพราะได้นัดกับเกวนไว้แล้วแต่พอเจอกันเธอก็รู้สึกแปลกๆยิ่งขึ้นเครื่องและหล่อนพูดถึงแฟนเก่าที่คบกันมาหลายปีว่าเขาคือคนที่ใช่แต่จู่ๆก็ทิ้งทุกอย่างไปแล้วไปแต่งงานกับผู้หญิงอื่นที่ตรงข้ามกับหล่อนทุกอย่าง หล่อนที่โมโหเลยเข้าไปตีสนิทผู้หญิงคนนั้นเพื่อจะได้รู้ผู้หญิงคนนั้นมีดีอะไรรวมถึงทำให้ผู้หญิงคนนั้นเชื่อใจจนเดินมาติดกับเองเจสเลยเอะใจดังนั้นจึงชวนลูกๆกลับทว่าจู่ๆแม่คาฟี่ก็โผล่มาทำให้เจสตกใจมากส่วนเกวนก็บอกจับตัวครอบครัวของแดนมาให้แล้วและสิ่งตอบแทนที่หล่อนต้องการคือเจอแดนอีกครั้งส่วนแดนขณะกำลังนั่งเครียดแม่คาฟี่ก็โทรนัดให้ไปเจอกันยังโรงแรมร้างไม่เช่นนั้นจะไม่รับรองความปลอดภัยของครอบครัวเมื่อแดนมาถึงอริเก่าก็ออกมาต้อนรับเพื่อพาเขาไปเจอแม่คาฟี่ส่วนเกวนพอรู้แดนกล้ามาที่นี่คนเดียวทางที่หนีไปก็ได้เลยแซวที่มาช่วยครอบครัวที่ทิ้งเขาไป ทำให้เจสที่ได้ยินเจ็บใจมากด้านเจสพอได้ยินแมคคาฟี่คุยกับแดนก็ได้รู้จริงๆแมคคาฟี่คือพ่อแท้ๆของแดนทำให้เด็กๆตกใจส่วนแดนก็ตกลงจะกลับไปทำงานกับแมคคาฟี่อีกครั้งตามที่มันต้องการโดยมีข้อแม้ต้องปล่อยคนในครอบครัวไปครับเมื่อเจสกับลูกๆถูกปล่อยตัวนีนากับคลายก็ยุแม่ให้สู้กับพวกมันเพื่อช่วยพ่อแต่เจสก็ปฏิเสธเพราะมองความปลอดภัยของลูกๆมาก่อนแต่พอเห็นอลีที่คุมเชิงเผลอก็ใช้ผ้าอ้อมยัดหน้ามันแล้วผลักจนตกบันไดไป ส่วนแดนขณะโดนเกวนมาหว่านล้อมให้กลับมารักกันเหมือนเดิมพอเหลือไปเห็นเจสเลยแกล้งยอมแต่สุดท้ายก็กดจุดจนหล่อนสลบไปแล้วก็สั่งเจสให้ไปมัดคนบังคับโดรน ด้านแมคคาฟี่เมื่อเห็นเกวนกับแดนยังไม่ลงมาก็สงสัยซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่แดนบังคับโดรนเพื่อดูพวกมันมีทั้งหมดกี่คนจากนั้นก็ให้คลายบังคับแทนเพื่อคอยช่วยเหลือตัวเองตอนไปจัดการกับพวกชั่วเหล่านั้นด้านแดนหลังให้ครอบครัวขึ้นลิฟต์หนีไปบนดาดฟ้าก็ระเบิดลิฟต์ทิ้งแล้วไล่เก็บพวกลูกน้องทีละคนทีละคนโดยที่มีคลายบินโดรนช่วยเป็นหูเป็นตาแมคคาฟี่เห็นอย่างนั้นเลยวิทยุบอกเกวนให้ไปจัดการครอบครัวของแดนส่วนตัวเองกับลูกน้องที่เหลือก็ไล่ล่าแดนต่อด้านเจสเมื่อรู้เกวนขึ้นมาก็ให้ลูกๆไปหลบส่วนตัวเองก็ตรงเข้าไปต่อสู้แต่ก็สู้หล่อนไม่ได้เลยส่วนแมคคาฟี่เมื่อเห็นโดรนก็ยิงทิ้งซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่แดนจัดการลูกน้องคนสุดท้ายได้พอดีส่วนนีน่าเมื่อเห็นแม่สู้เกวนไม่ได้ก็ไปช่วยอีกแรงแต่ก็สู้หล่อนไม่ได้เหมือนเดิมด้านแดนเขาถูกแมคคาฟี่ลอบเล่นงานจึงสู้กลับแต่ด้วยที่แทบไม่เหลือแรงเลยถูกเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียวส่วนมันก็สงสัยทำไมเขาถึงไม่เลือกกลับมาทำงานกับมันเพราะรู้ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้แดนคงรู้สึกดีเลือดลมสูบฉีดที่ได้กลับมาจับอาวุธ ซึ่งเขาก็ยอมรับแต่ก็ขอเลือกอยู่กับครอบครัวเหมือนเดิมด้านเจสเธอถูกเกวนเล่นงานจนโดนซากตึกทับแต่พอเห็นหล่อนจะไปเล่นงานลูกๆต่อก็ฮือสู้ทว่าก็โดนหล่อนอัดร่วงไปด้านล่างเธอที่เห็นไม้ไผ่เลยจะค้ำถอขึ้นไปเล่นงานหล่อนแต่ไม้ไผ่ก็ดันหักทำให้เกวนขำยกใหญ่ เจสที่โมโหเลยหยิบไม้ไผ่ขึ้นมาและพุ่งเหลาใส่หล่อนจนจัดการหล่อนได้ในที่สุดพร้อมบอกเธอเป็นนักทศกีทาเวยขณะแดนพลาดท่าก็เป็นเวลาที่ครอบครัวลงมาเห็นพอดีนีนาเห็นอย่างนั้นเลยขอร้องแมคคาฟี่หรือปู่ว่าจากการเดินทางเลยทำให้รู้ครอบครัวสำคัญที่สุดและแม้จะเกลียดแมคคาฟี่มากทว่าตอนนี้เธอก็ไม่ได้มองคนตรงหน้าเป็นนักฆ่าเลือดเย็นแต่เห็นเป็นปู่ของตนเลยมองเราน่าจะมาเป็นครอบครัวกันได้ ทำให้มันอึ้งไปสักพักแต่ก็บอกมันคงไม่เปลี่ยนใจอยู่ดีซึ่งเธอก็รู้อยู่แล้วเพราะที่พูดก็แค่ซื้อเวลาทันใดนั้นแดนก็ใช้ท่อนเหล็กฟาดมันจนสลบไป หลังเรื่องราวทุกอย่างจบลง นีน่าก็เป็นคนลงข่าวแฉแมคคาฟี่ ส่วนแดนก็ไปเปิดบริษัทรักษาความปลอดภัยรวมกับเพื่อนเก่า ส่วนเจก็ไปเป็นโค้ชให้กับเด็กมหาวิทยาลัยแถวบ้าน ส่วนไคลก็ยังคง stream เกมเหมือนเดิม แล้ววันนี้ทุกคนก็จะขับรถบ้านไปเที่ยวแคลิฟอร์เนียด้วยกัน เพียงแต่รอบนี้แดนไม่ได้โยนมือถือทิ้งเหมือนครั้งก่อน สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของแดน คุณพ่อสุดเชย ที่จู่ๆโดนตามไล่ล่า จนครอบครัวได้รู้ความจริง ว่าเขาเคยเป็นมือสังหารเมื่อก่อน แดนเลยต้องปกป้องครอบครัวไปด้วย แก้ตัวไปด้วย โชคดีที่ท้ายที่สุดทุกคนเข้าใจเลยกลับมารักกันเหมือนเดิม ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง The Family Plan หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี หกจุดสาม คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ